ที่สามยกเลยครับจบคู่นี้ก็จะเป็น เพชรโรเบิร์ตพอพิมเพชรกับเหินฟ้าสอน้ำดื่มไล่ครับ ทีมงานสิทธิ์กตครับหัวหน้าค่ายสิทธิ์กตที่ประชาสัมพันธ์ด้วยครับหัวหน้าค่ายสิทธิ์กตที่ประชาสัมพันธ์ด้วยครับ หัวหน้าค่ายสิทธิ์กตที่ประชาสัมพันธ์ด้วยครับ ต้องขอบคุณ ทีมงานเซียนหนึ่งกะทิไอติมสดเสียโตเสียหนองครับ ขอบคุณพี่ทองศรีครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่ธวัชชัย ทีมงาน ใหญ่จาก อำเภอภูสิงห์ครับ มุมแดงนี่มีเสียสีบ้านพอกครับส่วนน้ำเงินนี่พี่ธนกรครับ เหินฟ้าแจ้งมาห้าพันแล้วนะครับเหินฟ้าแจ้งมาห้าพันแล้วนะครับ สามยกครับ โอ้ มาคู่นี้ดูแล้วน่าจะจบสั้นครับ น่าจะจบสั้นเพราะว่าคู่ต่อไปอย่าช้านะครับคู่ต่อไปอย่าช้าครับ เออดูครับ มวยหญิงแต่ว่าดุเหลือเกินครับ คู่ต่อไปจะเป็นโรเบิร์ตกับเหินฟ้านะครับท่านผู้ใหญ่เสือ ปีไม่ต้องดังครับปีไม่ต้องดังเยอะครับ ปีไม่ต้องดังเยอะครับ ปีไม่ต้องดังครับ เออเอาเบาๆครับ เฉพาะแค่ลำวงย้อนยุคของพี่ชนะพลที่ก็ฟังมวยไม่รู้เรื่องนะครับ เออเอาเอาพอได้ใจความครับ อ่าวันนี้นี่ ทีมงาน ท่านธนฤทธิ์พงเพชรครับประธานชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มครับดูแลฝ่ายเวทีฝ่ายเครื่องเสียงครับ อืมเอา มุมแดงครับ มาลูกศิษย์ศรีบ้านพ่อครับ ทีมงานสนิทบัวแท้ครับ เพชรงามรุ่งครับโอ้ยโดนถีบครับเพชรงามรุ่งครับ โอ้ยโดนถีบครับ แกแกแกไม่ถีบที่ไหนถีบที่ท้องนั่นแหละครับ หัวหน้าค่ายสิทธิ์กตที่ประชาสัมพันธ์ครับหัวหน้าค่ายสิทธิ์กตครับ ไม่ทราบว่ากลับหรือยังครับหัวหน้าค่ายสิทธิ์กตครับ โอ้โห มวยหญิงครับ คู่ต่อไปเป็นโรเบิร์ตกับ โรเบิร์ตกับเผินฟ้าครับ หลังจากนั้นก็จะมาที่คู่เอกเลยนะครับ ทางโปรโมเตอร์โอนแจ้งนะครับเป็นแสนเก่งกับ สอง กับสามกัก
ครับสำหรับ ผู้ต่อครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ นายกรุงนะครับหรือว่าเสียกรุงนะครับเงินดีนะครับเจ้าของน้ำดื่มไลฟ์นะครับ แล้วก็คุณสาลีนะครับวิเศษเสานะครับตาสุดนะครับ แล้วก็คุณนะครับบุญช่วยวิเศษเสานะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับก็คือพ่อสวัสดนะครับ วิเศษเสานะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับหลังจากคู่นี้เสร็จนะครับ ขอให้เตรียมตัวด้วยนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ท่านช่วยบริจาคมานะครับจำนวนเงินเยอะมากเลยนะครับ สำหรับท่านครับเสียตุ๊กนะครับเจ้าของน้ำดื่มไลท์นะครับ
ยกสองครับมาดูครับ สามยกครับ มาเพชรงามลุงมาดูครับ โอ้ ปิ่นชาปิ่นชาน้ำเงินครับ โอ้โห เอา ดูครับมวยหญิงแต่ว่าเข่าแหลมเหลือเกินครับปิ่นชาครับ ลูกศิษย์ของอาจารย์โมครับ โอ้ยดูครับ โอ้ มาดูครับเข่าแต่ละดอกครับ ดูมวยหญิงครับเขาออกอาวุธเนี่ยไม่ไม่สเปะสปะครับ อืมเอา ดูครับ มา อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ครับ เพชรงามเพชรงามลุ่งเพชรแดงครับเอาอยู่ได้แล้วครับ คนละหมัดคนละหมัด โอ้โหหนึ่งคู่นี้ถูกคู่ครับโอ้ยสีน้ำพักหมัดครับ ปินชา หมัดครับหมัดครับ โอ้ย แดงมีเข่า น้ำเงินมีหมัดหมัด หมัด หมัดครับ โอ้ย เอาเลยครับยุ่งแล้วครับใช้หมดครับแบบนี้ครับ เพชรงามลุ่งแดงปินชาน้ำเงินครับ ต่อยท้องเอา เข่าครับแดงมีเข่า ดูครับหน้าตาแทบจะบอกบุญไม่รับเลยครับเพชรงามรุ่งครับบนจุดที่สองครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกนะครับวันชัยนะครับศรีบุญเรืองนะครับท่าน ได้ มาร่วมให้เป็นเกียรติในวันนี้นะครับแล้วก็ ดูนะครับข้างบนดูนะครับประวงด้วยนะครับแล้วก็คุณหมอวรรณภานะครับบุญมานะผู้อำนวย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจอกงนะครับท่านนายกเทพสุวรรณเสาสุขนะครับท่าน สุพรรณวงเงินนะครับท่าน อดีตนะครับกำนันแล้วก็อดีตนายกด้วยนะครับแล้วก็เที่ยงแก่นเท้านะครับผู้ใหญ่หมู่ที่สี่นะครับแล้วก็ท่านสุวิทย์สะดวกนะครับรอง ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจอกงนะครับแล้วก็ท่านนายกนะครับ เทพสุวรรณเสาสุขนะครับที่ท่าน เป็นเจ้าภาพในวันนี้นะครับ
สุดยอดแล้วก็คู่ต่อไปก็จะเป็นโรเบิร์ตกับเหินฟ้าหลังจากนั้นก็จะเป็น ซุปเปอร์โชคกับเจมส์ศักดิ์ อ่าแล้วก็ค่อยไปดูคู่เอกนะครับอ่าตามที่โปรโมเตอร์โอแจ้งเอาไว้นะครับแล้วก็สิบห้าเมษายนครับดีท่านสารวัตรเล่ครับอย่าลืมนะครับสิบห้าเมษายนมวยดีที่ วัดโพสีตำบลโพสีอำเภอปรางกู่ครับ สิบห้าเมษายนรายการนัดใหญ่ครับ ดูครับยกสุดท้ายครับ เพชรงามตา เพชรงามลุ่ง หรือว่าจะเป็นปิดชาครับในยกนี้ครับ ยกนี้ครับยกสุดท้ายยกตัดสินครับ โอ้ ลุกลุกลุก ส่งมวยคล้ายๆกันแล้วครับส่งมวยคล้ายๆกันแล้วครับ ใครจะเป็นยอดหญิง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 ก็ต่อยท้อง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  แดงมีเข่าครับแดงมีเข่าครับ โอ้ ขาอ่อน นอนขาเลยครับเพชรงามลุ่ง เอา หมัดครับหมั ครับตัดครับ ดูครับแกแกมีลูกทีครับ ปิ่นชาแกมีลูกทีครับลูกทีครับ แทงสูงแทงสูงอีหนูแทงสูงสูงแทงสูงสูงแทงสูงสูง แทงสูงสูง โอ้โห แบบช็อตนี้ครับเพชรงามลูกแกเกาะไม่ปล่อยเลยครับ เอาโอ้โห ปิ่นชา แม่แกเล่นจนเกือบจะ หมดก๊อกแล้วครับมีลูกทีครับมีลูกที มาดูแล้วมันพอๆกันครับ แทงสูงแทงสูงอย่าไปแทงต่ำ เอาเอาอะไรครับใช้หมดครับชักยืนชักยืนเลยครับเพชรงามรุ่ง ก็ดูครับยังมีหมัดยังมีเข่าครับ หมัด เอา หมัดของน้ำมันแดงแต่ว่าแดงก็มีเข่าครับแต่เข่าพอเยอะๆ พอยกสุดท้ายครับ หัวใจจะวายครับ เออนี่สี่บ้านพ่อครับแดงน้ำเงินคูโมครับ ใครจะได้รับการชูมือครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ นี่ประธานเทคนิคครับ ท่านร้อยตำรวจเอกชานรงค์จอมหงส์ครับ นี่ครับใบสุดท้ายโอ้ ไปที่ ไอ้หนูชูมืออย่าเพิ่งร้องไห้อย่าเพิ่งร้องไห้ ต้องให้ให้ยังละวะนี่ ต้องให้ให้ยังวะนี่ชูไปที่มุมแดงครับ โอ้ใครชนะได้จังได